ถึงที่โรงแรมน้ำโขงริเวอร์ไซด์นะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในย่านเชียงของก่อนที่เราจะข้าม ด่านจากทางเชียงของข้ามไปฝั่งลาวในวันพรุ่งนี้ตอนประมาณ สิบโมงเช้านะครับผม ซึ่งเราก็นั่งรถกันมาเหนื่อยพอสมควรก็ประมาณเจ็ดถึงเจ็ดชั่วโมงจากเชียงใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงเย็นโดยประมาณ จากนี้ไปเราก็จะไปหามอเตอร์ไซค์เช่าเพื่อสำรวจเมืองกันนะครับผม
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่คือบรรยากาศโรงแรมนะครับ บรรยากาศซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำเลยครับผม ครับตัวนี้เป็นเรือหางยาวนะครับเขารู้สึกจะซ้อมกันนะครับ คุณ chisanupong ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตมที่เชียงของนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจากจุดนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อเรือ
ครับ ครับ
เรือเล็กเพื่อข้ามไปที่ฝั่งลาว แล้วหลังจากนั้นเราจะต่อจากเรือใหญ่ที่ฝั่งลาวเพื่อ ไปนอนที่ปากแปงหนึ่งคืน แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเราถึงจะนั่งเรือต่ออีกห้าชั่วโมงเพื่อไปที่
ครับ ครับ
luangprabang ครับผม
โอเคครับงั้น
เดี๋ยวเราไปเลยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงณที่ตมแล้วครับ ตอนนี้เราเพิ่งข้ามฝั่งจากฝั่งเชียงของมาฝั่งลาว เดี๋ยวจากจุดนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรือลำใหญ่ที่ฝั่งลาวเพื่อไปนอนที่ปากแบงครับผม แล้วตอนล่องเรือเราใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงถึงจะไปถึงที่ปากแบงนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดปลีกย่อยต่อไปครับ
ครับโอเคครับผมเดินต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ฝั่งลาวนะครับฝั่งที่เห็นตรงหน้าคือฝั่งไทยนะครับเราเพิ่งข้ามมาเลยครับ นี่ก็ผู้คนบริเวณนะครับหลากหลายเชื้อชาตินะครับ มีทั้งคนไทย ครับครับ ครับ ให้หมดเลยนะครับผม
เขาเอาคู่สมอายเลยนั่งอมโพ กอดเอาเฮ โก โซ สงสารโต บุญบ่สมเขา ปากบ่ได้ไอบ่ดัง แล้วโน เฮา ได้แต่แนมเบิ่งเขา จูงมือกันเข้า ห้องหอ
ครับ
ครับผม
ณเช้าวันนี้นะครับ ตอนเวลาประมาณเก้าโมงเราก็ออกจากปากแปงมานะครับ ตอนนี้เราก็ถึงณจุดพักระหว่างทาง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมง
ครับ
เดี๋ยวจากจุดนี้ไปเราจะแวะที่ถ้ำติ่งกันก่อนนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงถ้ำติ่ง หลังจากนั้น อ่าพอเราเที่ยวถ้ำติ่งและบ้านไหเสร็จ เราก็จะมุ่งตรงไปที่หลวงพระบาง ซึ่งสรุปแล้วทริปนี้ที่การใช้เวลาในการล่องเรือหางยาวใช้เวลาประมาณ
ครับผมถึงแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่เข้ามาถ้ำ ในถ้ำแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำนะครับผม
ดีใจสุดแสนจะได้พบแฟนของเฮาวันนี้ มานั่งคอยอยู่สถา
เอาเลยอ่ะ อ่ะช่วยร้องเร็ว
นี ฮอดป่านนี้อายยัง
เสียอัด
บ่มา จดหมายมาบอกจะกลับบ้านนอกในวันที่ห้า
อืม
วันนี้พอดีแล้วนะ น้องจึงมา
ครับผม
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ คุณวัดครับ
ครับเดี๋ยวจากจุดนี้ไปเดี๋ยวเราจะ พาเข้าไปตรงชมวิวของน้ำตกตาดกวงซีนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของ
พบหน้าแฟนเฮาอีกครั้ง นั่งแนมทางจนว่าโหยหิว ต้องตกสงา
ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่
เมื่อรถนั้นเดิ
ครับตอนนี้เราก็เกือบถึงน้ำตกตาดกวงสีนะครับแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนที่นี่ก็เป็นจุดว่ายน้ำของเรานะครับสำหรับพักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่สามารถมาเที่ยวที่น้ำตกตาดกวงสีได้ครับผม
น้ำตก อ๋อ ที่นี่น้ำตกสีมรกตเลยครับ ที่ท่านจะเห็นมีนายแบบอยู่ท่านหนึ่งนะครับ อยู่ ที่น้ำตกนะครับ นายแบบประจำประเทศลาวนะครับ
ครับนอกจาก วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีวัดวาอารามของหลวงพระบางแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านมาเยือนคือน้ำตกตาดกวงสีครับ
ยังไม่สุดนะครับ
อย่างที่สโลแกนเขาว่าไว้นะครับมากกว่าคำว่าทัวร์ใส่ใจทุกรายละเอียดเรียกหา Konthaitour นะครับ
จริงครับผม นี่ก็เป็น
ตอนนี้เราเข้ามาจุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดกวงซีแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นจุดสูงสุดจากที่เราเดินมาจากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเราใช้เวลาเดินทางประมาณสิบห้านาทีก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรแต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้กับการมาครั้งนี้ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้แต่ไม่ใช่มนุษย์สร้างเอง
ครับผมครับ เขาเรียกว่าตลาด มืดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มืดนะครับ ก็จะขายยันมืดนะครับ จะมีขายทุกเย็นนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนถนนคนเดินบ้านเรานะครับผม
ห้าพันกีบตักได้เท่าไหร่ก็ได้
อืมเป็นอาหารสลัดนะครับ
และก็ได้แต่หากได้จานเดียว
สลัดเจนะครับ รออาหารเช้าของเรานะครับ เสื้อแดงที่เราเห็นข้างหน้านี่น่าจะคุณ chisanupong หรือหนังฝรั่งเศสกับสาวลาวที่ขายไข่ปิ้งนะครับถ้าจำไม่ผิด
ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านมาชมการตักบาตรข้าวเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของหลวงพระบางนะครับ
ครับที่นี่ก็เป็น ชาวลาวนะครับ ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะบิณฑบาตเพื่อรอให้ประชาชนรอตักบาตรข้าวเหนียวกันนะครับผม ครับ การใส่ก็จะมีกล้วยนะครับกับข้าวเหนียวนะครับแค่นั้นเองกับข้าวที่นี่เขาให้ต้องเป็น
ครับ
ที่บรรยากาศ ยามเช้าของหลวงพระบางนะครับบนพระธาตุ ภูสีนะครับ บนภูเขาสวยงามที่สุดนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าขึ้นไปยืนนะคุณ chisanupong ครับ
ครับผมตอนนี้เราที่พระธาตุภูสีนะครับ ซึ่งเป็นจัดว่าได้เป็น วัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองหลวงพระบางเช่นกันนะครับ จากจุดนี้จากจุด ต้นทางมาจนถึงณจุดยอดเราใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบนาทีได้ก็ ขั้นบันไดก็จะประมาณสามร้อยกว่าขั้นนะครับ ซึ่งค่อนข้างเหนื่อยเอาการแต่ผมเชื่อว่าแรงศรัทธาของท่านที่ได้มาพระธาตุภูสีแห่งนี้ จะเป็นแรงจูงใจให้ท่านผลักดันมาถึงณจุดมุ่งหมายแห่งนี้ครับ
ครับโอเคตอนนี้เป็นวิวของหลวงพระบางนะครับผมเราจะอยู่บนจุดสูงสุดของพระธาตุภูสีนะครับ
เกโต้นะ
ครับนี่เขาก็เหมือนการ ซ้อมคล้ายๆถ่ายแบบของผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายของ ลาวนะครับเขาใช้วัยรุ่น ของลาวนะครับ ครับ มีเสียงเพลงประกอบด้วยครับที่จังหวะเราเดินมาผ่านแล้วก็มาเจอนะครับไม่ค่อยจะได้เห็นผมใช่ไหมครับคุณนายครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ลาวนะครับ
ครับ
จากจุดนี้ไปเราก็จะแวะดูการฟ้อนรำของเราเด็กๆนะครับ เพื่อเพราะว่าที่นี่แห่งนี้จะเป็นโรงละครขนาด ย่อมนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์สำหรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่คืออยากจะมาชมก็มาชมได้นะที่สถานที่แห่งนี้ครับผม
อืมครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ ของลาวแล้วครับ และณจุดนี้ เราก็เรียกว่าการฟ้อนรำ แบบฉบับของลาวเพื่อไว้โชว์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วก็ ชาวไทยหรือว่าทุกๆคนที่มาเที่ยวณหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ แล้วก็โรงละครแห่งนี้เรียกว่าโรงละครปลักปลำครับผม
ครับนี่เป็นบรรยากาศยามเช้าที่รีสอร์ท วังเวียงนะครับก็จะมีที่นี่เขาจะใช้พาหนะอีกอย่างคือเป็น
จังสิดี ผู้งามแท้เด ภายเดสิมีบุญหนัก
พาจิ้งจงสาวลาวมาอาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับผม
ได้เป็นผู้ฮัก
น่ารักครับ
ผู้นอนในบ่อนตอนนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนช่วงบ่ายนะครับ
ภาย
จากเมื่อตอนเช้านั้นผมก็ได้ออกมาจากอำเภอวังเวียงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาถึงที่วัดพระธาตุหลวงนะครับ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นพระธาตุประจำของประเทศลาว
มีลาขี้ขาวเสียสาวก่อสร้าง อายนี้จะเป็นคนลา ให้นางน้องเจ้า สอดใส อย่าโศกอย่าเศร้า อย่าเหงาไปเลยจอมใจ เสียแล้วให้มันเสียไป เริ่มใหม่สายทางที่ดี
เราก็มาถึงณประตูชัยซึ่งจัดได้ว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัด
วาสนาคน บ่ได้
เวียงจันทร์เลยนะครับ
เมื่อผมลิขิต
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทุกท่านได้มาที่นี่ทุกท่านจะได้สัมผัสประวัติศาสตร์อันยาวนานณประตูชัยแห่งนี้
ลง เกิดมา เป็นคน
และตอนนี้เราพาท่านไปสำรวจรอบๆประตูชัยครับผม
จนนี้ จงสู้กัดฟัน ขยันไปเถิดคน อนาคตคงจะมี สิ่งดีดีขึ้น แน่นอน อย่าท้อถอยอย่ามัวน้อยใจ อย่าแค
ที่นี่ก็จะเป็นร้านน้ำพุนะครับ
่กับคำคนเยอะ
แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดนะครับผม
ย่อเยอะเหยียบน้ำงามงอ เจ้าจงเข้มแข็งแสดงให้เห็นบางพอ ความหลังฝังใจสะท้อน สังวรเอาไว้ ให้ ดี อ้ายพร้อมจะเป็นเศษน้ำตา จงยิ้มสู้เถิดการดา สู้กับปัญหา
ที่เขาจะมาเดินออกกำลังกายนะครับ
จะยืนเคียงข้าง
ช่วงยามเย็นนะครับ
ให้กำลังใจเต็มที่ เขาหูน้อง ความดีนะ
ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ หลังจากช่วงบ่ายเราได้ไปสำรวจเมืองของ เชียงของเพื่อที่จะเตรียมล่องเรือต่อไปยัง บ้าน ปากแบงในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ระหว่างการรอฝรั่งหรือว่ากลุ่มของเราที่เดินทางมาด้วยกันนะครับเพื่อรอการหาพาสปอร์ตนะครับ ระหว่างนี้เราก็นั่งเล่นพักผ่อนดูอิริยาบถของชาว ลาว border
คงลืม
ที่ลาวพวกเรา
สาวนาป่าดงบ้านนอก ขอกนาไผสิมาลุ่มหลง
ครับเมื่อกี้เราจอดตรงไหนครับ
ป่านนี้อายคงลืม
คุณรัฐครับ
แวะเติมน้ำมันครับผม
แล้วคำ
ครับตอนนี้เราต้องเสียค่าตั๋วนะครับผมประมาณสองหมื่นกีบนะครับ
สัญญา ที่เคยให้ไว้ บอกไปแล้วจะมา
ต่อหนึ่งท่านนะครับ
ป่านนี้นะ บ่เห็นหน้า
จะขอโทษครับเป็น
มา เล
จัดได้ว่าเป็นจังจังหวัด
ย น้องนับวันรอ
เอาใหม่
ไอ้นั้นมาขอ รอแล้วรออายเอ่ยคงจะสิ้นหวังบ่เหมือนดังคำเอื้อนเอ่ยได้สาวกุ้งนอนเซยเลยเล่าลืมสาวนา